สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเลขเด่นล่าง สาม ตัวนะคะ สอง สูตร สูตรที่หนึ่งนะคะ เดินที่หลักหน่วยนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่ง ใช้หลักแสน แล้วก็ใช้หลักพัน ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่ง ใช้หลักร้อยนะคะ แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักสิบ สองนะคะ หลักแสน บวกห้า หลักพัน บวกแปดนะคะ หลักร้อย บวกเจ็ดนะคะ หลักสิบ สองบวกห้า บวกแปด บวกเจ็ดนะคะ ได้ยี่สิบสอง เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่นะคะ เลขที่ออก สี่ สองนะคะ เข้าที่สอง หลักหน่วยนะคะ สูตรนี้เน้นที่หลักหน่วย งวดต่อมานะคะ ห้า หลักแสน บวก ศูนย์นะคะ หลักพัน บวก หนึ่งนะคะ หลักร้อย บวกสาม หลักสิบนะคะ ห้าบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสามนะคะ ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะ เลขที่ออก สาม หนึ่งนะคะ เข้าที่หนึ่ง หลักหน่วยนะคะ งวดถัดมาห้า หลักแสนบวก แปดนะคะ หลักพัน บวกสี่ หลักร้อย บวกสอง หลักสิบ ห้าบวกแปดนะคะ เป็นสิบสาม บวกสี่ เป็นสิบเจ็ด บวกสอง เป็นสิบเก้า เลขเด่นตัวแรกคือเก้านะคะ เก้าบวกหนึ่งได้ ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะ ได้หนึ่ง เลขที่ออกนะคะ แปด เก้านะคะ เข้าที่เก้า หลักหน่วย งวดถัดมานะคะสี่ หลักแสนบวก สี่หลักพันบวก แปดหลักร้อยบวก สี่หลักสิบ สี่บวกสี่นะคะเป็นแปดบวกแปดเป็นสิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบเลขเด่นตัวแรกคือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองเลขที่ออกนะคะ สองหนึ่ง เข้าที่หนึ่งนะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะสามหลักแสน บวกเจ็ดนะคะ บวกสามหลักร้อยบวก หนึ่งหลักสิบ สามบวกเจ็ดเป็นสิบนะคะ บวกสามเป็นสิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ เลขเด่นตัวแรกคือสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้านะคะห้าบวกหนึ่งได้หก เลขที่ออกสี่หก งวดต่อมานะคะสี่บวก เจ็ด บวก สี่บวก เจ็ดนะคะ สี่บวกสี่ ขออภัยค่ะสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสองนะคะเลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่นะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเดินที่หลักหน่วยเนาะ สูตรนี้เพิ่งเดินเพียงห้างวดนะคะ งวดต่อไปถ้าเดินต่อถ้าไม่หลุดนะคะก็เป็นงวดที่หก สูตรที่หนึ่งนะคะได้สอง สาม สี่นะคะต่อกันด้วยสูตรที่สองนะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่สองนะคะ วิธีการคำนวณนะคะใช้รางวัลที่หนึ่งใช้หลักพัน ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สองนะคะใช้หลักสิบ สามนะคะหลักพันบวก สองนะคะ ขออภัยนะคะเมื่อกี้แอดพูดผิด ใช้รางวัลที่หนึ่งใช้หลักพันนะคะใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สองใช้หลักร้อยนะคะ สามหลักพันบวกเจ็ดหลักร้อยบวกตามด้วยเก้าคงที่นะคะ สามบวกเจ็ดนะคะบวกเก้า ได้สิบเก้านะคะเลขเด่นตัวแรกคือเก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะ เลขที่ออกหนึ่ง เจ็ดนะคะ เข้าที่หนึ่งหลักสิบนะคะ งวดต่อมาศูนย์ บวก เจ็ดนะคะ บวกตามด้วยเก้าคงที่ ศูนย์บวกเจ็ดนะคะบวกเก้าได้สิบหกเลขเด่นตัวแรกคือหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้ แปดนะคะ เลขที่ออก หกศูนย์ เข้าที่หกนะคะหลักสิบ งวดต่อมานะคะห้า บวก เจ็ด บวกเก้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะคะเลขเด่นตัวแรกคือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะคะสองบวกหนึ่งได้สาม เลขที่ออกนะคะสี่สอง เข้าที่สองหลักหน่วยนะคะ งวดถัดมานะคะ ศูนย์บวก สาม บวกเก้านะคะ ศูนย์บวกสามบวกเก้าได้สิบสองเลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ เลขที่ออกนะคะ สามหนึ่ง เข้าที่สามหลักสิบนะคะ งวดถัดมา แปดนะคะหลักพันบวกศูนย์หลักร้อยบวกตามด้วยเก้าคงที่ แปดบวกศูนย์บวกเก้าได้สิบเจ็ดเลขเด่นตัวแรกคือเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปด บวกหนึ่งได้เก้านะคะเลขที่ออก แปด เก้า เลขเด่นมาสองตัวนะคะ งวดถัดมา สี่นะคะ บวกเก้า บวกเก้านะคะ สี่บวกเก้าเป็น สิบสามนะคะสิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสองเลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ เลขที่ออกนะคะสองหนึ่ง เข้าที่สอง งวดต่อมานะคะเจ็ด บวก ศูนย์บวกเก้านะคะ เจ็ดบวกศูนย์บวกเก้าได้สิบหกเลขเด่นตัวแรกคือหกนะคะ หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด เลขที่ออกนะคะ สี่ หก เข้าที่หก หลักหน่วยนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ เจ็ด หลักพัน บวก ห้า หลักร้อย บวกตามด้วย เก้า คงที่นะคะ เจ็ดบวกห้านะคะ เป็น สิบสอง บวกเก้าเป็น ยี่สิบเอ็ด เลขเด่นตัวแรกคือ หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้ สอง สองบวกหนึ่งนะคะ ได้ สาม สิบหก นะคะ คลิปนี้นะคะ สูตรที่สอง ได้ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ส่วนสูตรที่หนึ่งเนาะ สูตรที่หนึ่งนะคะ ได้ สอง สาม สี่ สูตรที่หนึ่งคือเดินที่หลักหน่วยนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ เพิ่งเดินเพียงห้างวดนะคะ เดินที่หลักหน่วยเนาะ ขอให้เดินต่อนะคะ แล้วก็สูตรที่สองนะคะ ไม่ปักหลักนะคะ สูตรที่สองสลับสิบหน่วย สูตรนี้เดินทั้งหมดนะคะ เจ็ดงวดนะคะ เป็นสูตรใหม่เหมือนกันงวดต่อไปถ้าเดินต่อนะคะ ถ้าไม่หลุดก็เป็นงวดที่แปด คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ